ชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่เนี่ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โหดูครับเฮ้ย โอ้นี่สุดจัดประหลัดบอกครับผม หืมสุดยอดครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผมครับวันนี้เราก็จะออกไปดักปลาซิวกันอีกแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาทำขวดกัน นี่ ก่อนอื่นนะครับให้เอาขวดสองลูกแบบนี้นะครับขวดเล็กและขวดใหญ่ นี่ครับ ขวดเล็กไม่ต้องใช้ฝานะครับแต่ขวดใหญ่ต้องใช้ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเจาะกัน คือเริ่มแรกนะครับเราต้องเจาะขวดก่อน นี่นะครับ รูตรงนี้นะครับที่ผมจะเจาะคือเป็นรูให้ปลาเข้า โอ้โหมีดไม่ค่อยคมเลย ผมจะเจาะเป็นสามรูนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปดักขวดพังหมดแล้วนะครับผมก็ต้องทำขวดไปใหม่ ก็วันนี้ผมก็จะทำไปสักห้าขวดนะครับแต่ผมก็จะทำตัวอย่างให้ดูแค่ขวดเดียว นี่ครับผมเจาะเสร็จแล้วนะครับ มาพอเจาะเสร็จแล้วเรามากด นี่เจาะให้เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ นี่ครับผม เป็นสามรูแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเจาะขวดใหญ่ ขวดใหญ่ให้เราเลือกเป็นกึ่งกลางนะครับนี่กึ่งกลางนี่เลยกึ่งกลางขวด เอาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เจาะเป็นกากบาทเหมือนกันนะครับแต่ไม่ต้องเจาะรูให้ฟางเกิน พอเจาะได้แบบนี้แล้วนะครับให้เอาขวดที่เราเจาะเป็นสามรูแบบนี้ นี่ ให้เอามาใส่เลย มาแย่ตรงรูที่เราเจาะเป็นกากบาทนี่นะครับ แล้วก็กดไป นี่พอกดดังบล็อกก็แสดงว่าใช้ได้ครับผม นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับที่ดักปลาซิว แล้วนี่ครับผมอาหารที่ผมใช้นะครับเป็นอาหารลูกไก่เล็ก ก็ส่วนมากนะครับที่ผมใช้ผมก็จะใช้เป็นอาหารลูกไก่เล็กอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันเป็นอาหารที่จมน้ำนะครับ แล้วก็เวลาไปดักก็ จะได้ผลดีที่สุด นี่ครับผมแล้วนี่ครับผมหมายผมนะครับนี่ ก็ผมทำขวดมาได้ทั้งหมดเจ็ดขวดนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาดักดูว่าจะหมานหรือไม่หมาน ก็พอมีปลาซิววิ่งอยู่นะครับ มา แล้วนี่ อาหารลูกไก่เล็กครับ นี่นะครับเวลาใส่อาหารใส่ช่องนี้นะครับ นี่ แค่นี้พอครับผม กดขวดเล็กลงก่อนนะครับ นี่ แล้วก็เอาน้ำเข้าขวดใหญ่ ใส่แค่ครึ่งขวดครับผม ขวดก็จะลอยแบบนี้นะครับ ลองดู หมายใหม่นะครับปลายังไม่รู้จะกินอาหาร เดี๋ยวเราต้องมาคอยดูว่าจะเข้าหรือไม่เข้า นี่ครับผม ขวดนี้เพิ่งดักเสร็จนะครับนู่นๆมีเข่าแล้วนะครับ นู่นนะครับให้สังเกตดูขวดเล็กที่อยู่ด้านล่างนะครับที่ผมใส่อาหารไว้ดู ที่ผมเจาะรูไว้สามรูนะครับปลาจะเข้าทางด้านนั้นดู มาแล้วครับ ดูครับผมตอมกันในฟุ้งเลย ครับผมเดี๋ยวคอยมาลุ้นกันตอนเก็บนะครับว่าจะหมานขนาดไหนเจ็ดขวดที่ผมดักไว้ ดูว่าจะพอได้กับข้าวหรือเปล่า แล้วนี่ครับผมขวดแรกที่ผมดักให้ดูนะครับนี่ มีเข้ามาพอสมควรแล้วนะครับ มาครับมาเริ่มเก็บกัน โอ้โหอากาศร้อนนะครับดู นี่ ตายอืดชึงเลย <laughs> นี่ครับตายขาวเลยนะครับ เก็บดีกว่า ชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่อ่ะ โอ้ย โอ้ยดูครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆ แต่ตายเกลี้ยงเลยอากาศร้อนครับ น็อกหมดเลย <laughs> ถือว่าพอใช้ได้นะครับตัวโตๆดีด้วยหมายนี่ เดี๋ยว ปลาเข้าก่อน ปลาเข้าก่อน นี่อ่ะโอ้โห แจ่มอยู่ครับ ครับมาดูขวดนี้นะครับ อันนี้อยู่ในร่มรู้สึกว่าจะไม่ค่อยจะน็อกเท่าไหร่ นี่ นี่อ่ะโอ้โห แจ๋วทุกขวดครับผมสามขวดรวด ดูกันหน่อยโอ้โห นี่อ่ะ นี่ครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ เข้าไม่รอดแล้วครับ โอ้โหดูครับ นี่แน่นเปรี้ยเลย <laughs> แค่นี้พอก่อนนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเข้าก่อน ให้เข้าให้หมดก่อน โอ้โห นี่อ่ะ โอ้โหสุดยอดเลยครับผม แต่ละขวดนะครับเน้นๆชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่เนี่ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โหดูครับเฮ้ย โอ้นี่สุดจัดประหลัดบอกครับผม หืมสุดยอดครับนี่ผลงานเจ็ดขวด นี่เลย โอ้โห เจ๋วเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาเทดูกัน มาครับ โอ้ยหนึ่งขวดยังได้ขนาดนี้แล้วนะครับ นี่ครับผมเป็นปลาซิวตัวใหญ่ๆนะครับ น่าจะได้เกินครึ่งกิโลนะครับหรือไม่ก็เกือบเป็นกิโล สามขวดยังโดนไปขนาดนี้แล้ว โอ้ยนี่ครับผมได้เป็นกิโลเลยนะครับดู โอ้โหแล้วดูปลาซิว นี่ นี่นะครับ สุดยอดครับผม ครับผมก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ หมานๆครับผม โอ้ดู นี่ สุดยอดครับ